สวัสดีครับ นี่คือประเทศเปิดใหม่ของผมเองนะครับ ชื่อประเทศว่า LinkCity เรามีของเริ่มต้นให้กับผู้เล่นที่เข้าประเทศมาใหม่ มีเงินเริ่มต้นใน 3,000 บัตรเช่ารถ 40 โล 7 วัน กุญแจตู้เซฟ แมคโดนัลล์ชุดเล็ก บัตร New Player น้ำดื่ม บัตร reskin แล้วก็กล่องซ่อมรถของทั้งหมดนี้จะอยู่ในตัวแล้วนะครับ ไม่ต้องไปรับกับ NPC และนี่คือรถ 40 โลที่ผู้เล่นใหม่จะได้ แค่เพียงกดใช้บัตร รถก็เข้าไปที่ garage แล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าขี่รถไปแล้วเหยียบจิ้งหรีดพังแล้วก็สามารถใช้กล่องซ่อมที่เราให้ซ่อมได้เลยครับ และถ้าหากทำงานไปหิว ก็กินแฮมเบอร์เกอร์เรียกได้ว่ามีทั้งน้ำมีทั้งอาหารให้เลยครับกุญแจตู้เซฟใช้ได้ 3 วัน เก็บของได้อย่างไม่จำกัด พอหมดแล้วค่อย craft ใหม่เอาเองนะครับ บัตร New Player จะช่วยให้เราฟาร์มได้ไวขึ้น และบัตรจะหมดอายุ 7 วันครับ แต่อย่าลืมกดใช้บัตรด้วยนะครับ เรียกได้ว่าฟาร์มทันแน่นอน งานในเมือง LinkCity ตอนนี้ก็จะมีเก็บมันฝรั่ง เก็บเสร็จก็ไปล้างได้ใกล้ๆเลยครับสนใจมาด้วยกันไหม
ไปไส อ้ายถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
<laughs> ผมล้างผักครับผมล้างผัก
ข้อยบ่เฮ็ดเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ล้างเสร็จก็ไปแปรรูปเป็นมันบด จากนั้นก็เอามาขายที่ NPC ครับ เบื่อมันฝรั่งก็ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวเสร็จก็เอาไปสีใกล้ๆ มีที่สี 2 ที่ ข้าว 1 ต้นต่อข้าวสาร 1 กระสอบ สีเสร็จก็ไปแปรรูปเป็นแป้งกับ NPC แล้วก็เอาแป้งสาลีนี้ไปขายที่เดียวกันกับมันฝรั่งได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีงานเก็บส้มครับ เก็บเสร็จก็เอามาล้าง ล้างเสร็จก็เอาไปแปรรูปเป็นน้ำส้ม แล้วก็มีงานเก็บมะเขือเทศ เก็บเสร็จก็วิ่ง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 นำมะเขือเทศมาล้างให้สะอาดครับ แล้วก็นำมะเขือเทศมาแปรรูปเป็นมะเขือเทศกระป๋อง มีงานเก็บกระหล่ำเก็บเสร็จก็นำกระหล่ำมาล้าง แทงน้ำเดียวกันกับมันฝรั่งครับ ล้างเสร็จก็นำมาแปรรูปเป็นกระหล่ำดอง มีงานรีดนมวัว รีดเสร็จก็แปรรูปเป็นนมกล่อง แล้วก็สามารถนำนมกล่องมาแปรรูปเป็นชีสได้อีกด้วย แต่ต้องบอกว่าทั้งชีสทั้งนมกล่องก็ขายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถนำน้ำส้ม นมชีสมะเขือเทศกระป๋องกระหล่ำดองมาขายได้ที่นี่ครับ และสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีคาสิโนให้เสี่ยงดวงกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียตัวหรือยังครับ
ได้ครับได้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ตอนนี้ผมเหลือแต่กางเกงในแล้วนะผมเพิ่งเดินขึ้นมาเอง
ผมว่า แดงเลยครับ
banker ครับลงโอ้ยเฮ้ย
แดง โอ้ย
เฮ้ยหมดแล้วเว้ยหมดแล้วกางเกงในกูก็ไม่เหลือแล้ว มีร้านแมคโดนัลล์เอาไว้มาซื้ออาหารกับเชฟเวลาที่หิวนะครับ มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่และเฟรนช์ฟราย มีบาร์ไว้สำหรับคลายเครียดจากการทำงานครับ
เฮียไม่เอาหรอกน้องแค่ขวดเดียวยังไหว
มีชุดเท่ๆมากมายหลายรูปแบบทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายเลยนะครับ น่ารักน่ารักก็มีงานดำขโมยปูนและก็ขโมยสายไฟ แต่ต้องระวังโดนจับนะครับ แล้วก็อาชีพเก็บขยะครับ เก็บได้ทั้งถังแบบนี้และถังสีดำนะครับ ของในแต่ละถังก็จะแตกต่างกันไป และสามารถนำขยะทั้งหมดนี้มาขายได้ที่นี่นะครับ และนี่คือทั้งหมดในประเทศ LinkCity ครับ และเราจะอัปเดตเข้ามาอีกเยอะกว่านี้แน่นอนครับ ใครที่อยากสอบอยากเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศนี้ เรารับตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับและรับแก๊งเร็วๆนี้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เอ้ยไปหาเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าวะ
เนี่ยขวายังเปลี่ยนตรงผมนะขวานะ
เอาไปเปลี่ยนชุดน้องไม่ใช่
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
4,000มั้ง
ฮะผมบ้านพี่4,000นี้
<laughs> ใบ1,500 1,500 1,500 1,500หรือ500วะจำไม่ได้ไม่ถึง1,500อ๋อ500
1,500
500ประมาณ500 ไกลๆทรงที่มึงอันนี้มายังวะ
เฮีย ใจเย็นดิพี่ผมก็ดูอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ผม
พี่เปลี่ยนบ้างดีกว่านี่ไง
ทรง
เรียบปะเรียบ
<laughs>
เรียบไหม โอ้ย
ก็
ผู้ชายเรียบร้อยแบบเป็นสุภาพบุรุษไง นี่เรียบเรียบ ตัวนี้คืออะไรวะประเภทการแต่งหน้านี่โรตีลายพราง
ไม่เลยครับชอบแบบมีลายอะไรขนาดนั้นดีกว่า ผมชอบแบบเอ้ย
เฮ้ยนี่เมื่อกี้ อันนี้ ว่ะนี่อันนี้พี่ชอบอันนี้พี่ชอบส่วนตัวเลย มันเข้าไม่ได้
เมื่อไหร่ฝนแม่งจะหยุดวะเนี่ยเฮ้ย
มึงว่ามันจะหยุดปะล่ะ
พี่เป็นโพไซดอนเปล่า
โพไซดอนอะไร
พี่เป็นเอเนลเปล่า
มันจะไปหยุดอะไรฝนน่ะ
หน้าฝนใช่ไหมช่วงนี้
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าวบุญโพไซดอนถือกำหนดแล้ว
อ้าว เนี่ย <laughs> ย้ำอีกทีนะครับใครจะมา LinkCity สอบได้ทั้งเดือน
ทั้งเดือนนี้นะครับทั้งเดือนนี้มาเล่นด้วยกันครับมาเล่นด้วยกันได้ครับ
มาเล่นด้วย เหงา
บาร์ดีกว่าเรามาทำงานกันดีกว่า
ทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่ไม่มีเมียโสดนะครับ
มีแต่ผัว
มีแต่ผัว
เหงาไว้เหงาไว้ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยอ่ะ
เอาเงินไปเลย ไม่เขาไปอยู่ที่อื่นกันพี่แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีพี่โทรไปก็น่าจะเจอ หูปาก
ทำไมมันมีแค่เราสองคนวะโลกเหมือนโลกใบนี้มันมีแค่เราสองคน
ยังไม่เจอใครเลยเดี๋ยวจริงๆ
ถึงพี่จะเจอใครแต่พี่ก็เห็นแค่มึงกับพี่ปะ คิมิโนโตะคุรุมะ โอ้ยไอ้นี่มาขัดขวางความรักของกูอ่ะกำลังหวานแหววสีชมพูเลยเมื่อกี้
ใจเย็นไว้ก่อน
อุ้ยผู้สาวอุ้ย
เขาก็มาด้วยกันพี่ก็ไม่เห็นเนาะ
นั่น โอ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนูชื่ออะไรวะนั่นน่ะฮะ
ชื่อโคอี้ครับ
โคอี้อ่ะผมชื่ออุนจิ
ชื่อของจองกับพี่ผมเลยนั่นไง
ผมชื่ออุนจิ เฮ
ไม่มี
้ยร้อนมาร้อนอากาศมันร้อนอากาศมันร้อนเว้ย
ข้าว อากาศมันร้อนไอ้
ท่านเทพโพไซดอนมาละมาละอากาศร้อน เฮ้ย สดชื่นขึ้นมาทันทีป่ะ อุ้ยเขาอุ้ยฝนตกเขากลางร่มแล้วน่ะดูดิดูดิ
เรียกกลางเขาดิ
เดี๋ยวเป็นหวัดครับ
เดี๋ยวเขาจะเป็นหวัดนั่นน่ะ อ้าว
นี่ไง
ฝน
เป็นโพไซดอน
ไม่ตกละ
แดดออกครับเดี๋ยวดำ
เดี๋ยว ดอกแล้วแดดออกแล้วคุณผมว่าคุณ
เดี๋ยวดำครับ
เอาดำอ๋อเดี๋ยวจะดำ
เดี๋ยวผิวเสีย UV มันแรงครับประเทศนี้แบบเป็นป่าร้อนชื้น
วันนี้แหละคุณจะ วันนี้แหละคุณจะเป็นไข้อยู่ เพราะว่าฝนมันตกฝนมันหยุดไป
โอ้
แดดออก
พอเถอะพี่ชายพอเถอะ
เมื่อกี้แดดเพิ่งออกไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยดาวเว้ยดาวเว้ยพระเทพโพไซดอนโดนบันดาล
เพื่ออะไรไม่ต้องแล้ว
โดนบันดาลให้กล้าที
พอ พอแล้ว
เออฮะ
จะ
เอาแล้วข้าวไปกินเดี๋ยวผมพาเขาไปโรงแรมโรงพยาบาลครับ
เสร็จแล้วล่ะ
ลงมาครับลงมา
โรงพยาบาล
โอ้สุดยอดจริงๆพี่ ชอบ
ไม่เปลืองยาสลบเลยป่ะชอบป่ะ
อันนะพี่
อุ้ยโอ้ โอ้
ไม่แต่ซื้อข้าวก็หมดแล้ว
แปลกๆนะ
โอ้
เดี๋ยว
เอา
ใจเย็นนะครับใจเย็น
อย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นไว้ก่อน
เอา
เออ
อันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ซื้อเจลลี่ครับผม
ชื่อเจลี่
แมนครับเจลลี่ครับ
ถอดเสื้อได้ป่ะครับถอดเสื้อออกถอดเสื้อโชว์ซิกแพคนะครับผมอยากเห็นซิกแพคอายครับ
โอ้
ว้าว
บากามโพด
โอ้ตัวนี้คือแบบผมว่าผมจะไปเล่นกล้ามครับผมเลยดูตัวอย่างไว้ครับล็อกมึงล็อกมันนี่
เจ้าก็ว่าไปเนาะ
ล็อกแขนมันนี่ จับมันขึง
ใจเย็นใจเย็น
เบ้อเย็ด เย็ดโอ้ยกูเห็นรูปพี่
อย่าแล้ว
เขากูชนรั้วเลย ไปตีมันปะไปตีมันปะมันแอกวะ เหงาว่ะพี่เหงาว่ะน้อง
เหงาเหมือนกันวะเราสองคนนี่มัน
นี่มันบ้านเมืองของเรานะเว้ย
เมืองร้างวะแหละ
กลัวผีป่ะ กูเริ่มกลัวผีแล้วป่ะอาจจะ
เออวะ น่าจะมีผีปะเป็นเมืองที่สงบสุข
สงบสุขจริงๆนะมึงรู้ว่านี่คือประเทศไทยตอนที่ตู่อยู่ไปอีก20 ปีเนี่ยนี่แหละ
เออ
ประมาณมันจะเป็นประมาณนี้แหละคือเขาหนีออกจากประเทศหมด
เออเขาหนีออกหมดเลยไงไปเยี่ยมลูกไปเราไม่ต้องขออะไรหรอกเราไปแค่ไปเยี่ยมไม่เฉย
ไปเยี่ยมเลยก่อนไปเยี่ยมนะ น้อง
โอ้ย
เฮ้
อ่
ย
พี่
า
อยากนอนเตียงว่ะมันนอนยังไง
ไป
มาขึ้น
เอาทำไมเราไม่ใส่ชุด
ขึ้นมานอนบนเตียง
มานี่มา
ทำงานอ่ะ
นอนเตียงอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้จะใส่ชุดอะไร
หนูยังไม่ได้เข้าเวรอ่ะ
เราจะไปเข้าเวรเลยเหรอ
อยากจะนอนเตียงอ่ะขึ้นมา
ใช่
ฮะ
ป้าช่างเขาบอกว่าจะพานอนอ่ะช่างเขาอยากคิมิโนโตะกับป้า
เออเขาจะนอนกับพี่อ่ะ
โอ้เดี๋ยวพานอน
มาขึ้นมาเดี๋ยวพานอน
เอ้ย
โอ
เตียงเดียวกันก็ได้ไม่เป็นไร
้ ย กูชอบมึงจริงๆเลยวะ ปิดไฟดิปิดไฟดิปิดไฟ
ไปใส่เสื้อผ้าไปใส่เสื้อผ้า
ปิดไฟ
ดิ
ช่างขาดความอบอุ่นอ่ะ
ไอ้ใช่ไหม อ๋อช่าง
แอร์มันเย็นเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยช่างอยากให้ป้าไปนอนกกให้ อะไรคือนอนกก
ลอง
อุ้ย
<laughs> เริ่มแปลกแล้วกูว่าเริ่มแปลกแล้วว่ะ
เออสู้แล้วมา
อย่าไม่ได้คอสเพลย์เลยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้คอสเพลย์เลยเฮ้ยมันเป็นชุดนอนไม่ได้นอนนะเว้ย
นี่ไงชุดนอนแต่ก็ไม่ได้นอนแล้ว
มา
ว้าว
ออกไปก่อนได้ไหมสองคนนะออกไปก่อนได้ไหม
ประกอบก่อนเฮ้ยประกอบเฮ้ยเข้ามาก่อนเลยเข้ามาก่อนเลย
เราสองคนนะ
รีบรีบเต็มดิรีบเต็มดิรีบเต็มดิ เอาไงเอาอะไรอะเอาอะไร <laughs> จออะไร
สูงนะ
มันปล่อยกูไว้กับอะไรวะเนี่ยผมว่าช่างไปทำงานทำการดีกว่านะครับ
มี 1,000นะสนใจหรือ
จกเลยจกเลยจกเลย
มี 1,000นะ
ผมว่าช่างไปทำงานทำการอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมแบบเป็นบิใจ
ไงหน้าที่หลักของช่างก็นี่แหละ
เสื้อสีอะไร
ช่างมี1,000นะสนใจปะ
โอ้ ยมันติดแล้วมันติดงอมแล้วมันกำลังติดกูงอมแงมแล้วตอนนี้
เคสแล้วอ่ะ
ลงรูปกันให้ว่อนเลย
เราต้องซื้อละเราต้องได้ซื้อละ
เนี่ยขายปุ๊บซื้อเลยพี่
นี่ตรงไปตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ค่อยเลี้ยวนะเลี้ยวตรงนี้ใช่ปะแล้วก็
แล้วก็โค้ง
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายใช่ปะ
ไปไหน พี่ไปไหน
ก็ไปนี่ไงก็ไปทำแป้งไง
โอ้ยเมื่อไหร่กูจะมีรถตัวเองวะ
อยากมีรถตัวเองแล้วเหรอ
คืนนี้ฟาร์มรถตัวเองแม่ง
จะมีรถตัวเองเหรอไม่มีหรอกไม่มีหรอก
เอออยู่กับใครก็อยู่กูต้องมาอยู่กับนายกนี่ โทรศัพท์เอ้ยใส่ไปดิ
โทรศัพท์เราซื้อโทรศัพท์ก่อน
แซนด์วิช แล้วก็ซื้อโน
กูได้โทรศัพท์เลยวันนี้ โคตรสบายใจแล้วปะ
เฮียหนึ่ง
น่าจะเห็นอยู่เนาะจอโทรศัพท์ประมาณนี้เห็นกันอยู่เนาะโอเคน่าจะเห็นนะ เป็นอะไรน้อง ดิ้นเดี๋ยวเป็นอะไรน้อง นี่ไงเนี่ยพี่ปั๊มหัวใจ เดี๋ยวพี่อุ้มไปโรงพยาบาลนะน้องพี่อุ้มไปโรงพยาบาลนะน้องเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลนะไปก็ดีกว่าน้อง มาแล้วมาแล้ว ป้าอยากให้มีงานมีการทำไง
อ๋ออยากให้มีการกัน
ใช่ใช่ มีการทำไงส่งเคสหมอส่งเคสหมอ ทำไมลูกกูสูงกว่ากูไวะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเตี้ยจังวะเฮ้ย
นอนนอนนอนแน่นอนแน่นอนแน่
เขาใส่ส้นสูงหรือว่าหรืออะไรวะ
นอนนอนแน่
อย่าลุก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  ทีเนี้ยถึงเวลากระทืบมึงละทีเนี้ย
เออ
ตื่นซะมึงอะตื่นซะมึงไม่ได้นอนเป็นสุขหรอกวันเนี้ยมึงไม่ได้นอนเป็นสุขหรอก ตื่นนอนนอนนอนไปนอนลงไปเราสงบสึกกันชั่วคราวเราสงบ
เอ้ ยลุกขึ้นกลางคันไม่ได้ด้วย
เราสนุกฝันไปดิมึงฝันร้ายไปดิฝันร้าย
เฮ้ยลุกกลางคันไม่ได้ด้วย
อ๋อเจ็บ
แล้วหมอได้แต่เขาเจอกันเองเหรอ
เฮ้ย ฮะ เขาเจอกันอีกแล้วมา
มึงรีบลุกมึงรีบลุกดิมึงรีบลุกดิ มึงรีบหายดีเลย
ลุกอยู่เนี่ย
ใช่หรือเปล่า
อย่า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 
ตัง 1,000นะ
อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้หามาง่ายๆนะ
ถ่ายดีถ่ายดี
มันจะเฉาะตูดกูแล้วช่วยกูด้วยมันจะเฉาะตูดกูเฮีย
เร็ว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 
อะไรเร็วๆล่ะ เดี๋ยว
ข้างในยังมีห้องว่างอยู่
โอ้ย โอ้ยเอาวะกูว่าแล้ว มันมาอยู่กันที่นี่เองอยากรีดนมว่ะอยากรีดนมว่ะ
เฮ้ยพี่ชายจำผมได้เปล่า
พี่โรตีหนูไม่มีตังค์ซื้อรถ
จงไม่มีตังค์ต่อไปนะน้อง
ครับ
ใครรวยบ้างนี่
ใครรวยอะ
ฉันละสิฉันละสิ
ผมรวยครับขอเลขหน่อยครับ
ไม่ใช่
ใครรวย
รวยอะไรอ่ะรวยอะไรอ่ะ
ใครรวยวะ
เฮ้ยหมอกดยังไงเนี่ยหมอกดไม่ได้
ลุงอย่าไปยืนตรงนั้นน่ะไม่ดีนะ
ลอง ตรงก้นวัว
เอามึงก็ไม่
ไหนอะเฮ้ย
เอ้ยงัวหลุดงัวหลุด
เดี๋ยวไปไหน
ใจเย็นก่อนน้องเย็นก่อนน้อง วัวหลุด
เอาบูด
วัวจะรถแล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ย
อาจารย์แดงอาจารย์แดงกูโดนวัวไล่ควิด อาจารย์แดงกูหมอบไปแล้วช่วยด้วย
จับวัวจับวัวไว้จับวัวไว้
โอ้ยจัดการมันนี้จัดการมันนี้ใครฆ่าวัวได้ผมให้คนละพันเลยตัวละพันไป
พี่มีตังค์เหรอพี่มีตังค์เหรอพี่
ไม่มี
เหมือนไม่ตังค์อะเหมือนพวกเป็นพ่อค้าไป
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งพูดดีเราก็ให้เขาเสียแรงก่อนไอ้สัตว์มึงรีบไง
แจกคนละหมื่นคนละแสนตอนนี้แจกคนละพัน ไอ้เหี้ยเสียตกอับ
ได้เยอะปะได้เยอะปะจะได้ปรับเพิ่มได้เยอะปะ
บอกได้น้อย
ฟาร์มตั้งแต่เมื่อวาน
เฮ้ย
24 ชั่วโมง
เอาความจริง
ฟาร์ม24 ชั่วโมงมันมีเงินติดตัวสักบาท เหมือนแบบฟาร์มเพื่อซื้อข้าวกินไปวันๆอ่ะเพื่อน
โอ้ยมึงจะเดินเฮียอะไรนะวะที่กูโมโหแล้วไอ้สัตว์
ไม่มีข้าวแล้วลุง
ไม่มีแล้ว
เบอร์โทร12850
หมอน่ะเหรอ
โทรศัพท์นะไม่ต้องโทร
ไอ้หมอกูจะตายแล้ว
โทรเลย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 
ลาก่อน
ช่วยลุงก่อนช่วยลุงก่อนลุงกูโดนวัวย่ำแล้ว มาแล้วมาแล้ว ambulance
เขาตอมใจตายครับ
เขาหลงรักวัวแต่ว่าแม่วัวมีผัว
เข้าฝั่งอาจารย์แดงกูเป็นอะไร
อาจารย์แดงกูถอดกางเกง เหลือแต่บ็อกเซอร์อะไร
โดนวัวตุยตูซะแล้ว
ไม่มีงาน ทำแล้วอ่ะไม่ทำงานทำการแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูทำอะไรวัวไม่ได้หรอวะกูเรียก
เต็มเปล่าเต็มเปล่า
เต็มบ่อ๋อ
นี่จะหนนมวัวครับ
เออว่ะเต็ม
ไป
เอาไปขายดีกว่าไปขายดีกว่าน้องๆเราไปโพมันเลือกโพได้สองอย่างนะน้องชายมึงจะโพนมหรือโพชีสก็แล้วแต่มึงตอนนี้ราคานมตอนนี้35 บาทตอนนี้ชีส59
ชีสก็ได้นะแต่ว่ามันใช้2-1เปล่านะมันใช้1-1เปล่าหรือยังไง
ไม่รู้ว่ะน่าจะไซส์2 ต่อ 1ทั้งคู่หรือเปล่าวะ
ถ้า2 ต่อ 1ทั้งคู่ก็ชีสก็เป็นทางออกที่ดีสุดแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมนมมันถูกจัง
ฮัลโหล
อาจารย์แดงกูเยี่ยมเบือปองที่ไหน <laughs> ถ้าเดินอาจารย์แดงกูแปลกๆนะเดี๋ยวอาจารย์แดงเริ่มใจเกเรเนี่ย อาจารย์แดงแคทวอล์กให้ดูหน่อยดิแคทวอล์กให้เพื่อนๆผมดูหน่อย เดินไป <laughs> เหมือนอาจารย์แดงกูยืนคุยกับมือตัวเอง เหมือนมันจะเหินนะรถพี่มันจะเหินนะ
เออมันจะเหินนะแม่งก็จะเหิน
อันนี้ใจมันได้นะ
เราจะไปไหนเนี่ยพี่
อันนี้คือตั้งใจนะครับอันนี้ตั้งใจนะ 480,000นะครับคันนี้
สลัด
ของผม
ซื้อให้ใหม่ดีกว่า
โอ้ยเปอร์เซ็นต์ลดกูเหลือ65เลยเฮียเต็มเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมมันลดเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยทำไม
มันลดเรื่อยๆคืออะไรอ่ะ
มึงชนรถกูเนี่ยจะพังแล้วเนี่ยสัตว์เฮ้ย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  โอ้บอกดินนี่ มึงเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู
แล้วมันมาค้างที่37นั่นไง
34ละ34ละเป็นไงไม่ค้างแล้วพี่ช่วย
ลดลงเรื่อยๆขอบคุณครับพี่จะไม่ได้พี่ดินะ เฮ้ย
รถพังครั้งแรกน้องชายใช่ปะล่ะรถพังครั้งแรกใช่ปะล่ะ
ถ่ายรูปดิ
เรียกช่างหน่อยเรียกช่างหน่อยเดี๋ยวไปขายก่อนนี่ใกล้ๆนี่ตามมาเลยน้องชาย ผมเอาชีสมาขายแล้วกันนะหุ้ย1,100เฮ้ยไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะครับบอกเลยไม่ได้เยอะนะ ที่เขาทำกันที่มันคุ้มเนี่ยเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่แตกครับอุปกรณ์มันไม่แตกนะครับ
นะครับ
อย่า
ครับ
แต่วิ่งกับพี่ผมเลย
อย่า
เดี๋ยวมาพี่ไปข้างล่าง
ผู้ช่างมาเร็วมากเลย
เดี๋ยวมา
ชอบอ่ะ
ริมหาดก็ได้นะ
ฮะ ว้าย
ถ้าไม่เอาให้คนนั้นเอาก็ได้1,000เลยนะ หาได้ง่ายๆหรือเปล่า
พันหนึ่งนี้ให้ทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรก็ได้
เร็ว
สุดหรอ
เร็ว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 มันจะล่อตูดเร็วเร็วฮะ ริมหาดสุสีอยู่นะลองไหมล่ะน้องชาย ลงไปแช่น้ำกันสักครู่ไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้น้องชายกูไอ้มันจะทำไม่ดีน้องชายกู ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย มันจะหลอยน้องชายกูไปแล้ว ช่างถอดเสื้อเลยถอดเสื้อรอมันเลยถอดเสื้อรอ
ใครเนี่ย
คือมันเอา
ออกไงเนี่ย
มึงโดนควบคุมแล้วมึงโดนควบคุมแล้ว
ครั้งนี้ยอมปล่อย
คนครั้งนี้เขายอมปล่อยมึงนะเข้าใจปะแต่ครั้งหน้า1,500แล้วนะทีนี้เขาจะให้1,500
ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้
เดี๋ยวผมจะหลอกน้องชายไปหานะเข้าใจปะ
ได้
เดี๋ยวผมคง
ผมจองที่
ไปไม่ได้
หรูๆเลย
ได้เดี๋ยวติดต่อมานะครับติดต่อมาเดี๋ยวผมเอาแอบเอาเบอร์น้องชายให้
แบบ
โชคดีครับโชคดี
รวบสองก็ได้
กลัวมันแปลกละ แปลกละไอ้ช่างคนนี้แปลกละแปลกละ
ไอ้ช่างคนนี้มันใจเกเรกันไปละ
มันใจเกเรกันไปละกูว่า เอาละเอ้ยแล้วเราไม่ได้จ่ายเงินนี่หว่า เอ้ยดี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 มันมัวแต่ใจเกเรสมน้ำหน้ามัน
อ๋อมันบั๊กแบบว่านั้นไม่พังเนาะแต่ว่ามันได้แค่เดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้
พังรถพังรถพัง
อันนี้อะไรครับอันนี้คือมาชนเราเพื่ออะไรครับมันอุบัติเหตุจริงๆหรือเปล่าเมื่อกี้น่ะคุณตั้งใจชนหรือเปล่า
อุบัติ ปูนได้ยังครับ
ตอนนี้มันทำงานดำได้หรือเปล่าครับ
อ๋อถ้าจกปูนเนี่ยจกปูนตำรวจต้อง2 คนครับมันจกได้เอาง่ายคือมันจกได้แล้วก็มันต้องตำรวจ2 คนขึ้นไปตอนนี้มีคนเดียวครับยังจกไม่ได้
เราไปขายที่ไหนครับผม
ขายยังขายไม่ได้ครับอาจจะจกตุนไว้ก่อนก็ได้ครับน้ำเงินแดง
พี่เขาด้วยครับชนพี่เขาหน่อย
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
เนี่ย
ถามทางนี่แหละครับ
ได้ครับก็นึกว่าตั้งใจมาชนไงมันหาเรื่องหรือเปล่า
ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันไม่พังครับ
เพิ่งเข้าประเทศมาครับเป็นประชาชนใหม่
อ๋อครับครับครับโอเคครับไฟ
รถกูพังว่ะ พี่
ไม่พังไม่พังมึงอย่าไปชนอีกดิมันจะพัง2 step ระบบมันจะเป็นระบบพัง2 step อย่าไปชนอะไรอย่าไปสะกิดอะไรนะอย่าไปกระดอนกระเด็นก้อนหินอะไรสักอย่างนะอย่า มึงคุยกับช่างเองแล้วกันกูไปหาที่หลบก่อน <laughs> มึงต้องการเองนะ
เหี้ยช่างคนนี้ด้วยเหี้ยแล้ว
มึงต้องการเองนะอันนี้กูไม่รู้นะกูไปหาที่หลบก่อนนะกูอยู่ของกูดีๆนะตัวเนี้ย ช่างใจเกเรน่ะ ช่างมันใจเกเรกูไม่รู้ กูไม่เจอช่างตัวนี้แล้ว อะไร
เนี่ยอะไรอ่ะพี่เหนียวไหม
กูกลัว
ผมก็กลัว
เรียกช่างหรือยังกูบอกมึงแล้วอย่าทำพี่เตือนมึงแล้วมาหรือยังวะเนี่ย
อะไรเป็นคนรับหน้าให้
เยี่ยช่างว่าไม่ใช่ตำรวจ อันนี้ตำรวจคุณ stalker ผมนะฮะ
กระโดดขึ้นมา
มาดีน้องอ่ะ
ผมไม่แหละ
คุณตำรวจมี2 โลเหรอ
วิ่งมาแล้วพี่มันมาแล้ว
ไปวิ่ง ไป ไอ้เหี้ยกลัวช่างนี้หลบไว้ ให้ตำรวจรับหน้าแทนไปให้ตำรวจรับหน้าแทนไป เฮ้ย ไปซ่อมก่อนก็ได้ครับพอดีผมกำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมจัดบินใส่ตำรวจนะครับเพราะว่าตำรวจตัวนี้ลูกน้องผมเอง
มีพุ่มไม้ มีพุ่มไม้นะ มีพุ่มไม้นะคุณตำรวจ
เขาออกเยี่ยวได้ถ้าคุณหลุดบทเยี่ยวนะ
ใช่เยี่ยวก็ไป
พุ่มไม้ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปเป็นเพื่อน
จ่ายบิลครับจ่ายบิลแล้วไปเลยครับ
เอายัดบินเลยครับยัดบิน
บินเลยเหรอ
ได้ยัดมาเลยครับ บินเท่าไหร่วะเนี่ยค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับ400เหรอ
800
800อะไรผมเห็น2เนี่ยใช่ผมเห็น
บอกเขาทำไมหรอ
ผมเห็น400ว่ะ800ครับ800ครับผมเห็น800
เพื่ออะไรอ่ะ
ไปเร็วๆดิไปเร็วๆดิไปเร็วๆดิไม่ครับ800 800จริงๆครับผมพูดเล่นครับเมื่อกี้ พูดเล่นครับ
โอ้ย
ไป ยังไม่ ช่างแม่งไม่มีกำไรแล้วเรียบร้อยเหี้ยโดนกูเล่นไปโดนกูเล่นไป รอบแรกมันก็ใจเกเรเว้ยมันไม่ได้ยัดดินใส่เราเว้ย กลับมารอบนี้อาจารย์แดงกูถอดเสื้อแล้ว อาจารย์แดงกูไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ยถ้าเหลือแต่เกงใน ไอ้สัส
ความเครียดมันลดปะวะเพื่อน
เงินเดือนตำรวจ ไม่ได้
ถ้าตายอะความเครียดมันลดไปหมอ
ไอสัตว์เอ้ยหลับ หลับกูพูดเลยหลับ
กูน่าสงสารดิ
เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอเอง
ผมไปดีกว่าไม่เป็นไรพี่
เองก็ทำงานไปไงเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่ผมรวยด้วยกันพี่ทำด้วยกันรวยด้วยกัน
มึงทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกู
อย่าเพิ่งเรียกหมอนะเว้ย
แปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะ
อย่าพาพี่กูเหินดีกว่า คือรู้แล้วเอาไปไว้ไหนดี
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละแปลกๆละ
ช่าง พาพี่ผมไปหาหมอหน่อย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยมึงมาช่างใจเกเรนี่นะ
เจ็บกูแน่
ไอ้จะดูดพูด
เป็นไร
ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยครับผม ไอ้ยอย่า เหี้ย เร็วหมอช่วยกูหมอ
ลาดเรากัน ได้เลยครับได้เลยครับ
หมอช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยหมอ ไอ้เหี้ยไม่ no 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 ไอ้เหี้ย no no ช่วยกูด้วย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 หมอช่วยกูด้วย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 
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวเหี้ยจ้างเนี่ยน่ากลัวเหี้ย
รู้สึกดีจริงเลยอยู่
โอ้ยรู้สึกดีจริงๆด้วยมันพากูโรงพยาบาลละมันพากูโรงพยาบาลละเย็บตูดให้กูหน่อยเย็บ <laughs> พากูไปเย็บตูด ไอสัตว์เอ้ยชีวิต
ขอ5 นาทีได้ไหมล่ะ
ยังเอาอีกเหรอ ยังไม่พออีก
หยอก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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยแสบแสบตูดอ่ะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นมา
นี่แหละครั้งแรกก็แสบๆหน่อย
ฮะ
ไม่คือโดนไอ้นี่ไงโดนไม้ไอ้นี่ไง ต้องใส่อาการน่าจะ
แสบตูด
ไม่จบ
เหี้ยกูเดี๋ยวเอาคืนไอสัตว์มึงปกไหมมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูจะเอาไปโยนให้ช่างไอสัตว์